สวัสดีค่ะ วันนี้แม่รินมาชวนทำแจกันใบเตยหอมมะกรูดนะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ เราจะตัดใบเตยนะคะ ขนาดประมาณ สองจุดห้า นิ้วค่ะ ก้านด้านล่างที่แข็งเกินไปเราจะไม่เอานะคะ ขยับมาประมาณนี้ค่ะ นี่นะคะ ประมาณ สองจุดห้า นิ้วนะคะ แล้วก็ให้ตัดแกนแข็งๆด้านหลังนี้ออกเลยค่ะ จะได้แบบนี้นะคะ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราจะปักในลูกมะกรูดค่ะ อันนี้คือใบเตยที่เราตัดไว้แล้วนะคะ เราจะแยกสีนะคะ อันนี้จะเป็นใบเตยอ่อนที่เราตัดจากตรงโคนนะคะ แล้วก็ตรงนี้เข้มขึ้นมานิดนึง ตรงนี้จะเป็นเขียวแก่ค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ เราจะใช้มะกรูด แล้วก็ใช้ตะปูหมุดนะคะ วิธีพับ ให้หันด้านตรงที่เป็นด้านที่เป็น อันนี้เป็นด้านที่เป็นขอบใบเตยนะคะ ขึ้นข้างบน ส่วนด้านล่างนี่จะเป็นด้านที่เราใช้กรรไกรตัดก้านออกค่ะ เสร็จแล้วนะคะ พับให้เป็นกรวย แบบนี้ค่ะ แล้วเราก็ปักลงไปที่มะกรูดนะคะ เสร็จแล้วใช้ตะปูหมุดนะคะ ทิ่มลงไปเลยค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะปักห้าแถวนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ตัดใบเตยความยาวประมาณ สอง นิ้วครึ่งนะคะ แล้วก็ให้ตัดแกนตรงกลางออก แบบนี้ค่ะ เราจะเอาเฉพาะใบแบบนี้นะคะ แล้วก็ตัดใบเตยนะคะ ให้ตัดจากด้านที่เป็นโคนขึ้นมานะคะ ประมาณ สิบหก เซนค่ะ ตัดด้านปลายนะคะ ให้ลักษณะแหลมแบบนี้ค่ะเสร็จแล้วนะคะ ให้เราพับใบเตยที่เราใบเตยสั้นที่เราตัดไว้นะคะ ให้เอาด้านที่เป็นขอบด้านนอกของใบเตยขึ้นข้างบนนะคะ ให้พับลงมาแบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ให้เราเอาไปทาบตรงใบเตยที่เราตัดแบบเหลี่ยมใหม่ ให้เอาไปทาบแบบนี้นะคะ อันนี้ด้านหลัง เสร็จแล้วใช้แม็กเย็บค่ะ เราจะใช้ทั้งหมดหกกลีบนะคะ ต่อไปเราจะพับใบเตยเป็นดอกกุหลาบนะคะ ให้หันด้านมันออกไปด้านนอกแบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วพับลงมาแบบนี้นะคะ แล้วก็พับด้านข้างเข้าค่ะ พับด้านบนลงมาค่ะ เสร็จแล้วให้ม้วนเข้านะคะ พอตรงนี้จะหมดนะคะ ให้เราพับลงแล้วก็ม้วนค่ะ พับลงแล้วก็ม้วนไปเรื่อยๆนะคะ พอตรงนี้ใกล้จะหมดนะคะ ให้พลิกมาด้านหลัง แล้วก็พับทบไปนะคะ วนตรงก้านค่ะ เสร็จแล้วให้ฉีกเป็นรูนิดนึงนะคะ แล้วให้ยัดใบส่วนที่เหลือเข้าไปค่ะ แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ ให้เอามาซ้อนกันแบบนี้ค่ะ แล้วเราก็ใช้อันนี้นะคะ เป็นใบเตยที่เราตัดก้านออกนะคะ พัน เสร็จแล้วใช้แม็กเย็บค่ะ แล้วก็ตัดด้านล่าง ก้านด้านล่างออกนะคะ ต่อไปเราจะติดกลีบแบบนี้นะคะ ที่เราพับไว้ เวลาติดนะคะ เสร็จแล้วใช้ตะปูหมุดปักนะคะ สองอันค่ะ เพื่อให้มันแน่นนิดนึงนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวต่อไปเรามาดูวิธีจัดใส่แก้วน้ำกันค่ะ เราจะใช้แก้วใบใหญ่แบบนี้นะคะ ปากกว้างนิดนึงค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ให้ใส่ใบเตยลงไปแบบนี้นะคะ แล้วเราก็ตัดใบเตยให้เราตัดสั้นเข้าไปในแก้วนิดนึงแบบนี้นะคะ เพราะว่าด้านหลังของอันนี้มันจะนูนขึ้นมาแบบนี้ค่ะ เราก็ให้ลองวางดูนะคะ ไม่ให้มันค้ำขึ้นมา เสร็จเรียบร้อยค่ะ เราก็จะได้แจกันใบเตยหอมมะกรูดนะคะ เอาไว้ดับกลิ่นค่ะ เราก็เอาไปวางไว้ในห้องรับแขกห้องน้ำหรือว่าห้องนอนได้เลยนะคะ